75มิลลิเมตรถึง 80 นะครับ
โอ้ ผมได้แบบนี้เลยอ่ะ
อ่า นะครับ ซึ่งรถสามารถยก
ทุกคน
เท่เลย
ยกลอยได้นะครับ เพื่อเช็คนะครับอ่า
เออ แบบนี้ก็ดี
นะครับทุกครั้งจะมีการทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ล้างช่วงล่างดีเลย
ก็จะต้องดับเครื่องยนต์นะครับอ่าก็ระวังอันตรายนะครับอ่าแล้วก็ไม่ควรลอดใต้อ่าอุปกรณ์นะครับอ่านะครับ
อืม อ๋อ
อย่ามันทับ
เราก็จะมีการเช็คครับระหว่างอ่าตัวลูกกลิ้งตีนตะขาบนะครับ แล้วก็ตัว track นะครับ
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน มันต้องห่างกี่เซนพี่
ประมาณเจ็ดครับเช็คโซ่
อ๋ออ๋อ
เช็คโซ่ประมาณ
อ๋อเจ็ดเซน
อ่า
ระยะระยะเท่าไหร่นะพี่
ครับ
เจ็ดเจ็ดเซนครับ
อ่า
เจ็ดเซนวัดจากไหนถึงไหนเลยพี่
วัดจากพื้นถึงล้อ
จาก
ครับ
ลูกกลิ้งเลยนะครับ
อ๋อ
โดยที่สเปคถ้าลูกค้าลืมนะครับทุกรุ่นของคูโบต้า
ของผมล่ะประมาณสิบห้าเซนแหละ
นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ
สันนะไม่ทำเลยอ่ะ
อ่า 75ถึง 80มิลลิเมตรนะครับ
ตัวนี้เลยครับ
แต่ถ้าเป็นตีนยางกรณีที่ลูกค้าซื้อตีนยางไปนะครับ
อ๋อ
เราสามารถซื้อเพิ่มเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นระยะที่
เสียงยาง
15 เมตรครับ10ถึง 15เมตร
อ๋อ
ตัวนี้แนะนำคือถ้ามันตึงเกินเนี่ย
นะครับเข้ากันกับรถเกี่ยวรถข้าว
อืม
มันจะเป็นภาระกับมอเตอร์ตัวเดิน
ครับถ้าเป็นตัวตีนยาง
อ๋อ
ถ้ามันตึงเกินเนาะ
ครับ
อ่าเนี่ยเราก็สามารถเช็คว่ามันหย่อน
อืม
มันตกท้องช้างไหมครับได้เลยครับ
ครับ อ่า ถ้ามันตึงเกินไป เราสามารถ
เจ็ดเซนครับ
อ่า
เปิดเปิดตัวนี้ครับ
อ่าเปิดฝานะครับเปิดฝาออกแล้วจะมีหัวจระบีครับเราคลายหัวอัด
แปด อ๋อ ครับ
นะครับ แล้วก็เราเหยียบแท็กให้มันหย่อนลงมาแล้วเราค่อยดึงกลับคืนได้นะครับ อ่าแล้วก็มีระยะการเปลี่ยน
เออดีว่ะ
อ่า ชุดมอเตอร์ตัวเดินนะครับ